When there's no hope hiding, no chance concealing what deep down I felt for you. Oh, I regret for losing the one who loved me, for who I can't go back to. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door. Wait.
นั่นแหละครับ
ไปล่อรถใครเข้ามาขี่ไง
สวัสดีครับ ก็พบกับผมนะครับแจ็คโอเวอร์ไซต์อยู่กันที่ช่อง OversideRider นะครับ ก็วันนี้อยู่กันที่ เอ่อ หนอง หนองเหลียง
หนองเหียง
หนองเหียง พนัสนิคมนะครับ จังหวัดชลบุรี ก็พอดีไปขโมยรถน้องคนหนึ่งมาพอดีตัวน้องเขาไม่อยากออกกล้องนะ ก็เลยขอขโมยรถเข้ามา ขี่มาแอบมารีวิว น้องเขาไม่รู้หรอก ก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากไว้ในช่อง YouTube ใครอยากชมรถอะไร ดูรถอะไร รถซิ่ง รถสวยงาม รถแต่งประกวดอะไรต่างๆ ก็ให้เข้าไปคอมเมนต์กันในช่อง YouTube นะครับ เยอะๆนะครับ ใต้คลิปก็เดี๋ยวจะมีแอดมินบอย แอดมินดำ แล้วก็ตัวผมก็จะเข้าไปตอบแล้วก็เข้าไปพูดคุยกันในช่อง YouTube นั้นด้วยนะครับ ก็เสียงอาจจะหายหายนิดนึงนะ เพราะอยู่ตรงลานโล่งๆ ลมค่อนข้างแรงนิดนึง ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปตอบนะครับ ในทุกๆคลิปนะสำหรับตอนนี้ก็จะพยายามหาเวลาเข้าไปตอบให้ให้มันเยอะขึ้นนะ ก็มาดูกันเลยดีกว่าสำหรับรถคันนี้เป็นรถ เอ่อ เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวก่อนดีกว่า น้องเจ้าของรถชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อบีครับ
ชื่อน้องบีนะ
ครับ
ก็เป็นเวฟ
เวฟร้อยสิบไอครับ
ร้อยสิบไอนะ อืม ต้องบอกว่าหล่อเลย คันนี้แต่งเป็นรถประกวดนะ
เริ่มแต่งเริ่มแต่งเป็นรถก่อนครับ
อ๋อ
หัดแต่งดูครับ
คันนี้เคยมี ติดรางวัลด้วยใช่ไหมผมว่าผมเคยเห็นอยู่
ครับ
อันนี้ติดรางวัลอะไรมาเอ่ย
เคยติดที่สี่กับที่ห้า
ที่สี่กับที่ห้างานที่
งานสนามพนม
พนมแดกนะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าหล่อเลยอะมาดูกันเลยดีกว่าสำหรับ ของแต่งว่าน้องเขาแต่งอะไรไปบ้างกับ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ก็เห็นได้ชัดๆเลยก็คือ ชุดสี
ครับ
ชุดสีนี่ ราคาเท่าไหร่เอ่ย
เป็นชุดสีแท้ทำเองครับ
แท้ทำเอง งบประมาณเท่าไหร่
มันพันห้าครับ
พันห้านะกับค่าทำสีทั้งหมดใช่ไหม
ครับ
เออก็คือทำเองนะที่เห็นเป็นสีฟ้าแล้วก็สีบอลใช่ไหม
ครับ
ต้องบอกว่าสวยมาก อันนี้ทำเองนะครับ ก็จบไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ใช่ไหม
ครับผม
สำหรับชุดสีนะ ต้องบอกว่าเฟี้ยวสีสวยมาก ทำนานยัง
ทำประมาณสองเดือนแล้วครับ
สองเดือนแล้วนะสำหรับชุดสีนี้ มาก็ต่อกัน ชุดอันนี้เป็นมือเบรกแต่ง อันนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ย
นี่ราคาร้อยห้าสิบบาทครับ
ร้อยห้าสิบบาทนะสำหรับตัวนี้ทางด้านบนมา นี่เฟี้ยวเป็นอลูมิเนียมแต่งนะเบรกแล้วก็ไล่ลงมาครับ หล่อๆเลย เป็น ชุดปั๊ม ตัวนี้เป็นกบนะ
ครับผมไม่ชิน
กบนิชชินนะสองสายเอ่อเอาชุดสายก่อนชุดสายราคาเท่าไหร่
สายราคามัน ร้อยห้าสิบบาทครับ
ต่อหนึ่งเส้นเหรอ
ต่อสองเส้น
สองเส้นเลยนะสองเส้นหกร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ตัวจับสายของ Active
สองสองอันร้อยหกสิบบาทครับ
ตกแล้วอันละแปดสิบบาทใช่ไหม
ครับผม
ร้อยหกสิบบาทนะแล้วก็ตัวปั๊มครับ
ปั๊มเก้าร้อยกว่าบาทครับ
ตัวปั๊มเก้าร้อยกว่าบาทนะ สำหรับปั๊มแล้วก็ตัว ขาจับปั๊ม
ขาจับมัน สามร้อยห้าสิบบาทครับ
สามร้อยห้าสิบบาทนะตัวจับขาปั๊มแล้วก็ ตัวจาน
จานใบละห้าร้อยห้าสิบบาทครับ
จานห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็ชุดล้ออันนี้เป็น
ของโยโกครับ
โยโกนะ รัดด้วยยางห้าสิบทับร้อยนะ ล้อโยโกอยู่คู่ละเท่าไหร่เอ่ย
คู่ละเก้าร้อยบาทครับ
เก้าร้อยบาทนะสำหรับล้อโยโก ดินแดนรถซิ่ง ล้อโยโกเก้าร้อยบาทนะ มาไล่กันมาต่อเลย ก็จะมีนี่ทำสีหัววาล์วเลย เข้าฝาวาล์ว สีส้ม ก็มาเป็น ตัวดักไอระบายความร้อน อันนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ย
อันนี้สามร้อยบาทครับ
สามร้อยบาททั้งชุดนี้เลยใช่ไหม
ครับผม
สามร้อยบาทนะอันนี้จะเป็นงานเลดไดสีนะครับไดไทเทเนียมนะ แล้วก็ตัว ขาเบรกครับ
ถ้าเบรกคือสองร้อยเก้าสิบบาทครับ
สองร้อยเก้าสิบบาทนะ สำหรับขาเบรก ก็ตัวท่อยังเป็นท่อเดิม
ก็เดินติดรถ
ท่อเดิมติดรถนะแล้วก็เป็นครอบท่อครอบท่อนี่ราคาเท่าไหร่เอ่ย
สามร้อยบาทครับ
สามร้อยบาทนะครับสำหรับตัวครอบท่อ แล้วก็ตัวสวิงอาร์ม
อาร์มของหน่วยเลสซิ่ง หนึ่งพันหกร้อยบาทครับ
หนึ่งพันหกร้อยบาทนะของหน่วยเลสซิ่งอันนี้ยืดป่ะไม่ยืดใช่ป่ะ
ยืดสองนิ้วครับ
อ๋อยืดด้วยเหรอยืดสองนิ้วนะสำหรับตัวสวิงอาร์มตัวนี้แล้วก็ เด่นๆอีกอย่างเลย คันนี้แปลงเป็นดิสหลัง
ครับ
ดิสหลังนี่ใช้เอ่อดุมของอะไรเอ่ย
ดุม ของโซนิกครับ
ดุมโซนิกนะ ตัวดุมอยู่ราคาเท่าไหร่
ผมซื้อมายกชุดเลยครับ
อ๋อยกชุดทั้ง
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยใช่ป่ะ
ครับ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย
สี่พันห้าร้อยบาทครับ
สี่พันห้าร้อยบาทนะสำหรับมาพร้อมปั๊มพร้อมอะไรเลยใช่ป่ะ
ครับมาพร้อมหมดเลยพร้อมใส่
อันนี้เขาขายเป็นเซ็ตมาให้เลยใช่ป่ะ
ครับเป็นเซตเลยครับ
สี่พันห้าร้อยบาทพร้อมใส่เลย
ครับ
ตัวเอ่อกระทุ้งกลางเลยป่ะ
ครับรวมหมดเลย
รวมหมดเลยนะ สี่พันห้าร้อย บาทนะเฟี้ยวเลยมีดิสหลังด้วย หล่อจัด ก็ชุดโช้คครับ
โช้คเป็น วาย เอ ส Golf ครับ
เป็นวาย
ราคา
เอส เอส
เก้าร้อยบาทครับ
เก้าร้อย บาทนะอันนี้เป็นตัวเทียบนะ แล้วหลังก็ยังเป็นโยโก นี่โยโกเป็นล้อที่สวยนะสีสวยแล้วก็ค่อนข้างแข็งแรงมากอันนี้ อยู่คู่เท่าไหร่นะ
คู่เก้าร้อยบาทครับ
เก้าร้อย บาทนะบอกว่าเฟี้ยวมากเลยนะมาก็ไล่กันมาต่อเรื่อยๆเลย ก็พวกกรอบป้ายทะเบียน พวกนี้ก็เป็นงานได้สีนะ
ครับผม
ได้สีอันนี้ราคาเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบบาทครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ แล้วก็มีกันตก กันตกเป็นงานเลสได้สีนะราคาเท่าไหร่เอ่ย
อันนี้หนึ่งพันสองร้อยบาทครับ
หนึ่งพันสองร้อย บาทนะแล้วก็ เบาะ
พอเอกราคาหนึ่งพันบาทครับ
เบาะเอกงาทองราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ บอกเฟี้ยวเลยคันนี้นี่แล้วก็มาอันนี้เป็นครอบโซ่ เป็นฟิล์มคาร์บอนนะเป็นคาร์บอนน้ำ
ครับ
ราคาเท่าไหร่เอ่ย
สองชิ้นราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ
คือสองชิ้นนี้ใช่ไหมครอบสเตอร์หน้าแล้วก็ครอบโซ่นี้
ครับผม
เท่าไหร่นะ
สองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทนะ อืมสำหรับใครที่อยากใส่เป็นคาร์บอนเคฟล่านะครับแล้วก็งบประมาณยังไม่ถึงเป็นคาร์บอนน้ำนะตัวนี้ ใช่ไหมเขาเรียกเป็นคาร์บอนน้ำป่ะ
ครับผม
เป็นฟิล์มเหมือนฟิล์มคาร์บอนนะก็ โหลมแรงมากนะเสียงอาจจะขาดขาดหายหายนิดนึงนะ สวยมากต้องบอกว่าสวยอ่ะ เป็นอีกแนวทางเลือกเลย
มันก็สวยแล้วเนี่ยแจ็ค
แล้วก็มีเป็นขาตั้ง ขาตั้งเดียว อันนี้เป็นแตนเลสปะ
เหมือนกันครับเป็นสแตนเลสไร้สี
เหมือนกัน ได้สีนะราคาเท่าไหร่เลย
สองร้อยห้าสิบบาทครับ
ตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาท คันเกียร์ครับ
อันเกียร์ก็สองร้อยห้าสิบบาท
ขาตั้งคู่ครับ
คู่ห้าร้อยบาทครับ
ขาตั้งคู่ห้าร้อยบาทนะขาตั้งเดี่ยวสองร้อยห้าสิบบาทคันเกียร์สองร้อยห้าสิบบาท แล้วก็คันนี้มี เลกูเลต มีระบบน้ำมัน regulate ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ซื้อมาราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท
หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ ใช้งานได้จริงนะ นี่ นี่ไงฟาดขึ้นเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะสำหรับ regulate นะ แล้วก็ขึ้นมาก็จะเป็นตัว กันสะบัด ราคาเท่าไหร่เอ่ย
ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทพร้อมขา
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท พร้อมขาจับนี้นะครับ นี่ ต้องบอกว่าหล่อเลยนะ ก็ให้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ใครชอบชิ้นไหนอยากใส่ชิ้นไหนก็เลือกที่จะใส่เอา แล้วก็มีการเก็บน็อตทองเกือบทั้งคันนะคันนี้ ราคาค่าน็อตอยู่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ สองพัน บาทครับ
ประมาณ สองพัน บาทนะคร่าวๆที่เรามองเห็นกัน ต้องบอกว่าเป็นรถที่สวยเลยนะคันนี้ นานไหมถ้าเก็บให้เป็นสภาพเนี้ย
ประมาณหกเดือนครับ
ประมาณหกเดือนนะ ก็ต้องบอกว่าผมเคยเห็นรถน้องเขาเอ่องานประกวดที่พนมนะที่ได้ที่สี่มา ก็ต้องบอกว่า น้องเขาเติมของมาเรื่อยๆนะ ค่อยๆใส่ค่อยๆใส่ อันนี้ก็ทำงานเก็บเงินแล้วก็เอามาแต่งนะ
ครับผม
เดี๋ยวงบประมาณคร่าวๆเท่าไหร่เนี่ย พอจำได้ไหม
ประมาณ สามหมื่นถึงสี่หมื่นบาทครับ
สามหมื่นถึงสี่บาทสี่หมื่นบาทนะ สำหรับการแต่งอันนี้ เฟี้ยวต้องบอกว่าสวยนะ ก็มีการทำลายติ๊กเกอร์ต่างๆ พวกอะไรพวกนี้แถวนี้หาซื้อที่ไหนเอ่ย
ซื้อตามเพจครับ
ตามเพจนะส่วนมาก อืม ก็คือส่วนส่วนมากหลักๆเลยซื้อตามเพจ
ครับผม
แล้วพวกการติดตั้งอะไรต่างๆ
แล้วก็มีช่างทำให้ครับช่างแถวบ้านทำให้
อ๋อมีช่างแถวบ้านทำให้ใช่ป่ะ ก็คือซื้อของมาก็จ่ายค่าแรงไปอะไรอย่างนี้นะ เฟี้ยวมาก หล่อ โปรเจกต์ข้างหน้า คิดไว้ไหมว่าอยากทำอะไรเพิ่มอีก
ทีนั้นก็อยากจะ ก็ให้
อืม เป็นท่อไทเทเนียม
ก็จะเปลี่ยนเป็นชุดสีใหม่ครับ
เป็นชุดสีใหม่ เป็นคาร์บอนเคฟลาเลยไหม
ก็ไม่แน่ครับ
นี่ ก็ต้องบอกว่า น้องเขารักในสายประกวดนะ สเต็ปเครื่องก็ยังเป็น
เครื่องเดิม
เครื่องเดิมๆอยู่นะ ชุดต้องชุดท่อก็เป็นเดิมๆก็คือ เน้นอะไหล่ที่เป็นรถประกวดซะส่วนมาก
ครับผม
อนาคตก็มีท่อไทเท กับชุดสีใหม่ แง้มๆได้ไหมว่าจะจะทำสีอะไร
ประมาณสีแดงครับ
ประมาณสีแดงงอเดี๋ยวจัดนะ แดงหลอนแน่นอนสำหรับคันนี้ ก็หกเดือน งบประมาณอยู่ประมาณ สามหมื่นถึงสี่ สี่หมื่นบาทนะ ที่น้องเขา ทำมาเป็นสเต็ปนี้ เดี๋ยวจัดหล่ออ่ามีชุดไฟด้วย นี่เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าหน่อย นี่มีของเล่นด้วย อ๋อ นี่ไฟ นี่เป็นไง โปรเจคเตอร์ พวกโปรเจคเตอร์นี้ราคาเท่าไหร่
ซื้อมาแค่หลอดสองร้อยห้าสิบบาทครับ
ตัวโปรเจคเตอร์นี้ใช่ไหม
ครับผม
สองร้อยห้าสิบบาท
ครับ
มันใส่ได้เลยปะ
ใส่ได้เลยครับ
เฟี้ยว แล้วก็มีไฟพวกหลอดพวกนี้ราคาเท่าไหร่
อันนี้สองร้อยบาทครับ
คู่ใช่ปะ
ไม่รีบวกนี้
คู่ละ
คู่ละครับ
คู่ละสองร้อยบาทเป็นไฟหรี่สิบหกสี
ครับ
อยู่เฟี้ยวนะ สวยนะ จอดกลางคืนน่าจะสวยน่าดูเลย ก็ น้องเขาก็ทำมาเรื่อยๆ แต่งมาเรื่อยๆนะสำหรับคันนี้ ต้องบอกว่าเฟี้ยวเพราะผม เออพอดีเป็นเพื่อนกับน้องเขาใน Facebook ก็เลยเห็น การเคลื่อนไหวต่างๆที่น้องเขาได้ทำมา สามหมื่น สี่หมื่น ตอนนี้อายุเท่าไหร่บี
อายุสิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดนะ ผมว่าเฟี้ยวนะ สิบเจ็ด ผมวิ่งก่อนรถไอติมอยู่เลย ยังไม่รู้จักอะไรแต่งรถเลย ก็เฟี้ยวมาก ก็ให้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทาง เป็นกำลังใจสำหรับใครที่อยากแต่งรถประกวด แต่งรถสวยงามอะไรต่างๆ ความคิดบีว่าอยากจะ อนาคตข้างหน้าคาดหวังอะไรไว้
ก็ คาดหวังว่าจะได้ที่หนึ่งสักครั้ง
นี่อยากจะยืนที่หนึ่งสักครั้งนะ ก็ทาง OversideRider ก็ขอเป็นกำลังใจให้บีด้วย แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องบีด้วย ให้ได้ที่หนึ่งสักครั้งนะ
ขอบคุณครับ
ผมว่าอีกไม่นานได้แน่นอนสำหรับที่หนึ่งนะ เพราะว่าน้องเขาเติมมาเรื่อยๆแล้ว ก็สำหรับ ช่อง OversideRider นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่แต่งรถประกวดแต่งรถสวยงามต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ แข่งที่เป็นรถซิ่งวิ่งในสนามอะไรเงี้ย หรือว่าเป็นรถสายประกวดก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคน ได้แต่งได้เติมฝันกันให้สำเร็จกันทุกคนนะครับ ก็สำหรับใครอยากชมรถสวยๆซิ่งๆอีก ก็ให้คอมเมนต์มาในช่อง OversideRider นะครับ ใต้คลิปแต่ละคลิป เดี๋ยวทางทีมงานเราจะเข้าไปตอบและได้พูดคุยกันว่าอยากได้รถอะไรแบบไหนนะครับ ก็ฝากถูกใจเพจแว้นไรเดอร์ไว้ด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถเข้าไปพูดคุยกับเราได้ ก็สุดท้ายนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ เอารถไปคืนน้องก่อน เดี๋ยวน้องเขาว่าเอา มาแล้ว
Girlfriend, you gotta get it right. Girlfriend, you gotta learn to fight. Girlfriend, you gotta get it right. Keep your eyes on the prize. Girlfriend, you gotta get it right. You gotta want it with all your might. Girlfriend, you gotta learn to fight. I know you're gonna be alright. You wanna make your way in this crazy world. Step up, girl, you got what it takes. They always say don't make waves.